ได้นี่
แป๊บนึง
หน้าจอ
ไอติมน่ะให้กัดไม่ได้ให้อม
กูจะอม
<laughs> เดี๋ยวนะคะ อันนี้คือแม่นะคะกับลูกนะคะ
โอ้ย
อันนี้คือแม่ลูกแท้ๆกันเลยนะคะ
เหมือนมาก
บล็อกเดียวกันเลย
อมเข้าไป
กูจะกิน
<laughs>
กัดเลย
กัดทำไม แม่กัดซีเนี่ยมันนี่แล้ว
แม่ไปตัดผมมาใหม่เหรอ
กัดแล้วกัด
โอ้ยจะชาปางไหนแล้ว
กัดเร็ว
ไม่เคยมองแม่เลยอีเลว เอ
<laughs>
อตามสักชาติหนึ่งนะ
นี่ค่ะลูกหน้าหน้าตาของลูกเร็ว
อีแตงโมตาเล
แม่อม มันจะหยดแล้ว
ไม่ ไม่โยนลอกจะ
มัน
เร็วอยู่
มันหยดอม
หยดอม
มึงบอกให้เขากัด
กัดกัด
กัด กูอ่านอยู่
อืม
อีเตยมึงอ่านปะเนี่ย
ภาษาจีนอยู่ในสายเลือด
เออ สอบจีน
สอบเลยค่ะ
นี่สอบจีนนะฮะ
แม่
สอบเหรอ
จีนภาษาจีนอยู่ในสายเลือดเหรอ
แม่
ภาษาจีนเนอะจำได้ยังไงจะนึกไม่ออกเลย
มึง
โอ๊ยหนูจำได้
จำง่าย
เหรอ
ก็เก่งไง
ง่าย ง่ายกว่า
จำได้เลยใช่ไหม
ง่ายกว่าภาษาชีวะ
สอบ
แล้วแล้ว
แม่อีก
จีนนะคะ
เขียนได้ชุดชุดนี้เลยเหรอ
ได้
มึงอ่านมาแล้วใช่ไหมเมื่อคืน
ไม่ได้อ่านเลยกูเพิ่งอ่านเมื่อกี้
แต่ว่าครูก็สอนดีเหมือนกันนะ
ตอแหล
จริง
ไม่อ่ะเด็กดี
เปล่า เด็กดีไงขยัน
มึงกูสะกดไม่เป็นอ่ะ สะกดจีนไม่เป็น
มออึงอมึงไอ้ควาย
<laughs>
ๆแอะถึงโป๊ะไหมล่ะ
อืม
แม่
ด่าว่ายังไงนะ
เป็นไม่เป็น
แม่เดี๋ยวอ่านให้ฟัง
แน่จริงก็พูดใหม่สิกล้าไหมล่ะ
ไม่ ไม่พูด
พูดภาษาจีนสิพูดภาษาจีนสิ
แม่มาอย่าให้ฟัง โฉงจากเฟยจี เครื่องบิน หวานเตี้ยน
ทำไมโบ๊ทเลยเอาเอาเลยอ้าวเครื่องบิน
อ่ะ
เครื่องบิน
<laughs> แอบยิ้มแอบยิ้มนะ
เฟยจี
อะไรนะ
อันนี้คือ
เฟยจี
อาจารย์จันยานะคะ
เออเป็นไงล่ะ
ชอบเอานู่นนี่มาให้กิน
นี่อ่านประโยคให้ฟัง
ชอบเอาอันนี้มาให้กินค่ะเดี๋ยวจะได้จะเอาน้ำพริกทศกัณฐ์ที่มีคนส่งมาให้นะคะ
อาเว่ยหนีค่ะ เขาฝาก
จะได้ลืมอ่านชื่อ เอามาให้อาจารย์จันยากินอันนี้นางเอามาให้จะได้ชิมอร่อยนะ
ไปเลย ไม่ต้องเกรงใจ ยีเตี้ยน
แป๊บเดียว
อันนี้น้ำพริกอะไรอาจารย์
น้ำพริกขา
น้ำพริกค่ะปีนี้เกษียณแล้วนะคะ
ของเหนือ
เที่ยงเหรอ
นี่สอง
ยัง
เกษียณจริงๆนะ
คนนะคะ อันนี้เป็น
เกษียณทั้งคู่
เกษียณทั้งคู่นะคะ
อันไหนของครู
เป็นเพื่อนรักกันนะคะ
รักมาก
นางสาวจัน
ไม่
เลย
ยา
จริงครับไม่จริงปฏิเสธ
เอ้า ไม่สับปะรด
เป็นเพื่อนรักมาก
เอาใครกินบ้างสับปะรดช่วยหน่อยสับปะรด
สับปะรด
เอามาแบบนี้เล
อาจารย์จันยาชอบเอาของมาให้กินนะคะ
ย
ของเหลือๆไง
ชอบเอาของเหลือๆมาให้กินนะคะ
อ๋อ สับปะรดมันโอแล้วเขาเลยไม่กินเขาเลยให้พวกแก
โอ้เหลือจนช้ำเลยนะคะ
ไม่พุ้
อืม
ไม่ไม่ช้ำ
ยอร่อยจะตายเหลืองๆเงี้ย
เอาเลยค่ะ
ของไอ้อะไรมุ่น
เอามา
ดีใจจังเลยเดี๋ยวคนนี้
มุ่น
ปูแลเหรอ
ชอบกินอะไรนะสับปะรดโอ
ไอ้นะอะไรมุ่นมุ่นไม่ใช่ภูแล
โอ้ ไอเจด้ามึงเอาไปกินอันเดียวเลยเหรอ
<laughs> มึงเรียกกูอะไร
อะไรมุ่นเนี่ยแหละยี่ห้อ
ว่าไป
มึงเรียกกูอะไร
อะไรมุ่นมุ่นเนี่ย
ไอเจด้า
เจด้าหน้ามึง
ลองนะเว้ย
อาจารย์หนูพร้อมแล้ว เจด้าสุดสวย
ได้ไหม
มึงถือกล้องให้กูหน่อย เอาสวยๆนะ
ใจร้ายอะเจด้า
ต้องหักครึ่งนะคะ
อุ้ยขับรถใครอ่ะ
นาตัญญา
ยังงอเอ้ยทำไมกลิ่นมันเหมือน
แตงโมมาช่วยกรอกนะ
กลิ่นมันเหมือนน้ำหมักจังวะ
ได้เลย
ฮะไม่หรอกมันโอเขาเรียกมันโอโดนลม
เขาเรียกว่ามันบูดหรือเปล่า ดูหน้าตาอร่อยไหมเนี่ย
มันโอไม่เฉยกลิ่นเป็นแบบนั้น
กูแปรงฟันมาไงมันเลยมีรสขม
เหรอไหนชิม
เอา
อืมแต่หวาน
มั่งนี้
ลองดู เอาชิ้นเล็กสิเออจะได้ไม่เสียของคนกินไม่ได้
น้ำกระจัดกระจาย
เอาอีเตยเอาซะสิ
ไม่เอา
ไม่ชอบสับปะรดเหรอ
อืม ชอบแต่ไม่ชอบแบบนี้มันไม่ค่อยหวานเลยอ่ะเอ้ยมันหวานแบบ
หวาน หวานอยู่
หวานแต่ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่
กินมากินมา
ไม่หรอกมันเก่า
อืม
มันอร่อยอะไรล่ะ เปลี่ยนใหม่สิไปขอสับไอ้นั่นแทน ขอแต่อะไรนะแอปเปิ้ล
แอปเปิ้ลแอปเปิ้ล
เอ้ยกำลังสาก